กองเชียร์ อำเภอมหาชนะชัยนะครับ ทำทำแทรม สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ พามาเที่ยวงานกาชาดจังหวัดยโสธร บุงน้อยบุงใหญ่ เนี่ยโอ้ สวัสดีค่ะ โอ้นางเอกนางเอกนางเอกยโสธร มาเด้อพี่น้องโอ้เดี๋ยวนี้ครับมี สุดยอดสุดยอด รถเยอะมากนะครับ วันนี้วันวันที่สองเนาะ งานกาชาด ยโสธร ว้าวๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือบุงค้าบุงน้อยนะครับ บ้านสิงห์ท่านะครับมี มีสิงห์ แถวบ้านอ่าคุณพี่หม่ำจกมก นะครับ แถวนี้นะครับบริเวณนี้ สุดยอด วันที่หนึ่งถึงวันที่เก้านะครับมีนาคม มีสิงห์นะครับเป็นสิงห์ บ้านสิงห์ท่านะครับ วันสถาปนาและงานกาชาดจังหวัดยโสธรนะครับ ฮัลโหลเฮียเดียว เฮียเดียวสุดหล่อครับ แล้วเนี่ยสามใบพอดีแหละ
บัตรสลากกาชาดเนี่ยมันบ่แม่นบัตรเข้างาน
นี่ไงก็ดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มีบัตรเข้างานนะฮะ ขอบคุณมากครับ ถือไว้ก่อน
ให้เลือกจะไปไหน
ว้าวว้าว เหมือนงานงานวัดทั่วๆไปนะ อันนี้ก็คือตามยุคตามสมัย
นะครับก็
ท่านผู้ว่าเดินทางมาถึงงานแล้วนะครับผู้ว่าจังหวัดยโสธรครับ
มากมายแล้วก็จะมีคอนเสิร์ตของเนสกาแฟ ศรีนครนะครับนะมา
ศรีวิชัยนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนะครับได้มาเป็นกำลังใจนะครับให้กับร้านมัจฉากาชาด
เราช่วยกาชาดกาชาดช่วยเรา
นะครับกาชาดช่วยเราเราช่วยกาชาดนะครับ
ท่านผู้ว่าเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
นะครับท่านชาญชัยสอนศรีวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนะครับพร้อมด้วยมาสักครู่ท่านรองขันชัยพันธิมานะครับท่าน รองสัญชัยพัฒนวิชัยนะครับ
ก็จบลงไปอย่างไพเราะนะครับ
อ่านะครับพร้อมด้วยนะครับวันนี้เรามาจากทีมงานหลายๆภาคส่วนนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับวันนี้นะครับทีมงานของเหล่ากาชาดทีมงานของแต่ละอำเภอนะครับอำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับโดย
ก็ยังเหลืออีกสี่ทีมที่จะเข้าร่วมการประกวดในลำดับถัดไป
ท่านนายอำเภอพันจ่าเอกอนุสิทธิ์บัวหุ่นพร้อมด้วยทีมงานทุกๆท่านนะครับ
นะครับซึ่งก็จะตามด้วยอำเภอ
มัจฉากาชาด
ก็มาร่วม
กุดชุมอำเภอ
นะครับ
ให้
ค้อวังก็อำเภอมหาชนะชัยครับ
มาด้วยกันให้บริการวันนี้นะครับ
เราช่วยกาชาดกาชาดช่วยเรา
เป็นทีม
นี่
ของอำเภอบางแก้วนะครับวันนี้นะครับทีมงานเราทำงานด้วยกันนะครับครับบนแน่นะครับมอเตอร์ไซค์บรรทัดออกเด้อพี่น้องเด้อมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์นะครับบรรทัดออกตักตักครับ
น้องหนู
เป็นยังไงบ้าง ซุ่มซ้อมเหมือนเราไหมครับ
เร็วความพร้อมแล้ว
ครับซึ่งในส่วนของอำเภอกุดชุมนะครับนักร้องชายของเราคุณอานันต์บูรณกิติเป็นพนักงานจ้างจากอบตโพนงามนะครับซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนและก็อำนวยการแสดงโดยท่านนันทิยาบุญภูลทวีนะครับในอำเภอกุดชุมนะครับและก็ในส่วนของพนักงานจากอบตโพนงามที่จะมาร่วมขับร้องบทเพลงในค่ำคืนนี้กับบทเพลงหวานๆของคุณยอดรักสลักใจตอนนี้พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณอานันต์บูรณกิติกับบทเพลงที่มีชื่อว่า
อบจยโสธร งานสถาปนาจังหวัดยโสธรและงานกาชาดประจำปีสองพันแปด
ร่องเรือหารักครับ
หนึ่งถึงเก้ามีนาหกแปดนะครับ ห้าสิบสามปียโสธรนะครับ นี่ก็เป็นซุ้ม ไฟตุมกานะครับไฟตุมกา ของจังหวัดยโสธรนะครับ
และตอนนี้นะคะในงานของเรานะคะเราก็ยังได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรท่านชันชัยสอนศรีวิชัยท่านเดินทางมาให้กำลังใจด้วยค่ะ คุณออฟคะ ที่บอกว่าหางปลาสู้ไม่ได้เพราะว่าหางปลาของเรายาวกว่าพี่หลิวนะคะ แต่งกายสวยงามมากเลยนะคะ สำหรับท่านใดที่เดินทางมาให้กำลังใจนะคะมาเชียร์ทั้งนักร้องและแดนเซอร์นะคะสามารถอุดหนุนดอกไม้ได้นะคะช่อละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ตอนนี้พร้อมแล้วค่ะ
มหาชาชัยครับ เอ้า
โอ้โห กำลังใจอย่างสนุกสนานเลยทีเดียวนะครับกับเพลงเอาที่เธอสบายใจครับรับดอกไม้รางวัลหน้าเวทีได้เลยนะครับ อำเภอป่าติ้วนะครับมาพร้อมพับดอกบัวสีสันสวยงามนะครับ
ท่านนายกสวัสดีครับ
โอ้โหกำลังใจล้นหลามเลยทีเดียวนะครับด้านหน้าเวทีนะครับอำเภอไหนที่ท่านยังไม่ ไม่ได้จะซื้อดอกไม้นะครับที่จะเป็นกำลังใจให้กับนักร้องรวมถึงเป็นคะแนนขวัญใจมหาชน
ทีมงานอำเภอมหาชนะชัยนะครับ
ขอวางนะคะเชิญรับดอกไม้เป็นขวัญกำลังใจค่ะน้องนักร้องและก็ทีมแดนเซอร์ค่ะ
กำลังใจมาเลยนะครับด้านหน้าเวทีครับ
ถ้วยรางวัลนะ
ดอกไม้ช่อละดอกละหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะท่านสามารถให้กำลังใจนักร้องและก็ทีมแดนเซอร์ได้นะคะเชิญนะคะดอกไม้มีจำหน่ายด้านข้างเวทีค่ะ
ตอนนี้นักร้องชายเราก็เดินทางใกล้จุดหมายมาเรื่อยๆแล้วนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับก็จะเข้าสู่การประกวดของนักร้องฝ่ายหญิงของเราครับ โอ้ไอ้ไม้เข้ามากครบอีหลีมือนี้
แม่ค่ะซ่อนดาบเล่าอยู่ในอาย ค่ะขอเสียงปรบมือให้กำลังใจทีมค้อวังอีกครั้งค่ะ บรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยโสธรท่านธนนชัยสืบพรมประมงจังหวัดยโสธรท่านบรรลือพระปรึงพัฒนาการจังหวัดยโสธรค่ะพร้อมด้วย
ทีมงานอำเภอมหาชนะชัยนะครับกำลังเตรียมสถานที่ ในงานวันสถาปนาจังหวัดยโสธรวันนี้ประกวดร้องเพลงนะครับ
ท่านปลัดอาวุโสอำเภอเมืองนะคะท่านสุพันธ์นะคะ สวัสดีค่ะท่านพร้อมด้วยท่านพัฒนาการอำเภอคำเขื่อนแก้วนะคะแล้วก็รวมถึงท่านหัวหน้าส่วนราชการอีกหลายๆท่านเลยทีเดียวแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่วันนี้มาร่วมให้กำลังใจนักร้องทั้งเก้าอำเภอค่ะ
เตรียมสถานที่อยู่
ใช่
อำเภอมหาชนะชัยและเก้าอำเภอเมืองยโสธร
มหาชนะชัยขึ้นเวทีแล้วครับ
เอาละครับช่วงนี้นะครับขอเสียงกองเชียร์จากอำเภอมหาชนะชัยหน่อยเร็ว
งานวันสถาปนา
โอ้โหกองเชียร์พร้อมมากนะครับบนเวทีก็พร้อมแล้วเหมือนกันนะครับกับทีมจากอำเภอมหาชนะชัยนะครับซึ่งนักร้องชายของเรานะครับเป็นพนักงานขับรถกู้ชีพนะครับจากอบตบึงแกนะครับมีนามว่าคุณวรยุทธ์ธาตุทองนะครับกับบทเพลงที่จะพาทุกท่านม่วนซื่นด้านหน้าเวทีกับเพลงนี้ครับเพลงที่มีชื่อว่า อีสานบ้านเฮาขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับ
จวดจวด มหาจวดจวดเออ อ่าโอ้ท่านนายอำเภอสุดยอดเลยครับ เอาหัวหน้าน้องนิดไปเชียร์ไผนี่ สวัสดีครับหัวหน้า ปะตั้มปะตั้มเออ
เมืองบังไฟโกแตงโมหวานหมอนขวานผ่าคิดแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิพี่น้องเอ้ย คนอีสานย่ามไกลบ้านได้ฟังล่ำคิดฮอดทินยินเสียงแค้นเสียงพิณอยากเห็นหน้าพ่อแม่ตน
แต่ละ วันนี้วันนี้
คนอีสานตั้งแต่ต้นเอกลักษณ์มันฝังจิตหมอลำติดในหัวใจนี่แหละไทยอีสานแท้บุญเดือนหกมาฮอดแล้วเสียงโห่แซวกันแตกตื่นต่างภากันมวลซืนจังได้เพี้ยนพักพร้อมสการน้อมพอพญาแถนขอให้หมู่เฮาอยู่ดีมีแห้งเขาน้ำสร้างป่าอุดมสมบูรณ์ซอยดลจิตดลใจให้ลูกให้หลานที่พัดทินพัดฐานบ้านเกิดเมืองนอนให้กลับทินอีสานบ้านเฮาเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวยกที่อ่ะ
อ้ายจ๋า ไปกรุงเทพเที่ยวนี้ให้หาเงินหาคำกลับมาอยู่บ้านเฮาเด้อ
ไปลูกหลานลูกข้ามเดินทางปลอดภัยก็ให้โชคให้หมันได้เงินได้คำมาด้วยหล่าเด้อ ขึ้นมาจังหวัดยโสธรเฮาคือเก่าแม่สิข้องคอยถ่าเด้อบอกหล่าเด้อโชคดีมีชัยอ้าว
เออเออ
เกียรติโนเกียรติขานอนเมืองหมอ
กองเชียร์
ลำมวน
อำเภอมหาชนะชัยนะครับ
ลำบ่ทำตัวฝนตกมา สู่อีสาน หมู่ยาที่ทับแดดถือฝนแรกเกี่ยวตะกาควายคุยเต็มตากามยืมยาอ่อนตามสนา ลุงแดงพ่อคุณครูตื่นเช้าครูรีบออกมาสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาได้บ่ได้เศร้าเฮ็ดนาได้
ฮะ
บ่ได้ เศร้า มวนเอ้ยโอ้ โห ฮะโอโนฮะโอโนฮะโอโนโอโนฮะโอโนโอโนโอ โน มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอกกบกองลำเนา ผักเม็กผักกระเดาผักกระโดดและผักอีหินธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกิน ลมแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งกระทายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลาอย่าเดินพาย นับวันจะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุงเสียงแคนกองเสียงสูงตุ้งลุงตุ้งละลั่นแต่ลุงสูงเสีย แคนของเสียงโซอ่อนแล้วอ่อนพี่แล้วอ่อนมาเด้อมาช่วยกันก่อ อีสานน้อย บ้านของ เฮา ฟ้อนฟ้อนฟ้อน มวนเอ้ยโอ้ โอ้ โอ้ โอ้โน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 โอ้ โน มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องโอบโอบกองลำเนา ผักเม็กผักกระเดาผักกระโดนและผักยี่ ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลาอย่าเดินพายนับวันจะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุงเสียงแคนกองเสียงสูงตุงลุงตุงละลั่นแต่ลุงกรุงเสียงแคนกองเสียงโซอ่อนแล้วอ่อนอีแล้ว มาเด้อมาช่วย
ใช่กับมาหอดมาถึงแล้วเนาะ มันเงินมันทับมาละลูกหลานใช้ละแนวหมันบัดเนี่ย ว้าง เอาขึ้นมาแล้วกระมวนมันนี่มวน ปาดหมอน้ำมาโดดอ่ะ
เต็มมาเลยทีเดียวนะครับกับทีมจากอำเภอมหาชนะชัยนะครับพร้อมกับกำลังใจล้นหลามมากเลยทีเดียวนะครับด้านหน้าเวทีของเราครับ มอบดอกไม้นะครับเป็นกำลังใจให้กับ ผู้ขับร้องนะครับรวมถึงแดนเซอร์ของเราด้วยนะครับ ซึ่งจากอำเภอมหาชนะชัยนะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนทีมโดยท่านวรเทพทองน้อยนะครับนายอำเภอมหาชนะชัยครับรวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ด้วยครับ
ค่ ล้นหลามกำลัง
ครับวันนี้ลุงต่ายพามาเที่ยวงานกาชาดนะครับ งานวันสถาปนาจังหวัดยโสธรนะครับ พอดีมีทีมงานจากอำเภอมหาชนะชัยนะครับ จาก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับส่งทีมเข้าประกวด นะครับร้องเพลงสำหรับประเภทชายนะก็ได้แชมป์นะครับ ได้ชนะเลิศนะครับวันนี้ แล้วคลิปหน้านะครับลุงต่ายจะพากินพาเที่ยว ที่ไหนนะครับก็คอยติดตามนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์ด้วยนะครับขอบคุณครับ